ขอบคุณถ้วยน้ำพริกนะคะถ้วยน้ำจิ้มเนาะ พี่หมวยนะคะ พี่หมวยซื้อมาฝากน้อง น่ารักมากนี่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะมาค่ะวันนี้นะคะได้เมนูกุ้งแช่น้ำปลาค่ะนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆคือเก่านะจ๊ะ ราดน้ำปลาร้าใส่ นี่ค่ะ ราดไปเลย กุ้งแช่น้ำปลาด้วยจ้ะ แช่น้ำโซดาแล้วก็น็อกน้ำแข็ง จะแซ่บเนาะพี่น้อง อืม โอ้หนัวแห้งไม่มีมะระจีนนะคะเอามะระขี้นกไปแทนเนาะ นี่ค่ะ ต้นหอม ต้นหอมที่สวนอาหารภาษาสุข นี่ค่ะผัก สวนอาหารภาษาสุขด้วยจ้ะ งามแห้ง ผักแบบออร์แกนิกด้วยจ้ะปลูกแบบบ้านๆเนาะ นี่มะเขือเทศ ไม่ได้กินด้วยจ้ะตั้งโชว์ซื้อๆเนาะ มีจ้า มาค่ะ อืม กิน ไปชิมได้ด้วยจ้ะ แซ่บแห้ง รอบก่อนก็กินกับพี่หมวยเนาะ อืม มะระขี้นก เก็บที่สวนอาหารภาษาสุขคือกันเนาะ ผักนี่คือแบบ ไม่ได้ซื้อเลย อืม ที่นั่นมีดอกนี้ด้วยดอกแค ดอกแคสีชมพู งามแห้ง แซ่บๆน้ำกันได้จ้ากุ้งแช่น้ำปลาเนาะก็วันนี้ก็แทบจะมืดแล้วนะทุกคน มืดมาก ไม่มีไฟด้วยจ้ะ ผักชีล้อม กับแกล้มอย่างดีด้วยจ้ะกุ้งแช่น้ำปลา อืม ฟิน เราจะกินผักนี้นะคะ แซ่บ ปลาต้นหอม ต้นใหญ่แห้ง น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเด็ดมากค่ะทุกคน แซ่บมาก ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยนี่แซ่บแซ่บ รอบนี้เป็นกุ้งตัวใหญ่จ้ะ กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ จากสวนอาหารภาษาสุขคือกันเนาะ เมนูเด็ดประจำร้านแล้วนะคะ กระเทียม ขอบคุณถ้วยน้ำพริกนะคะ ถ้วยน้ำจิ้มเนาะ พี่หมวยนะคะ พี่หมวยซื้อมาฝากน้อง น่ารักมาก นี่ ถ้วยน้ำจิ้ม คือจังถ้วยใส่ไอศครีมเนาะทุกคน นี่ มันน่ารักจุกกระดิกนะคะ จะมืดแล้วทุกคน ต้องรีบกิน ผักสดและกรอบมาก อืม โอเคค่ะทุกคน เมนูแซ่บๆวันนี้เนาะ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ที่ร้านอาหารภาษาสุขเนาะ แซ่บคือเก่าด้วยจ้ะ ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ไม่ทานดิบด้วยนะคะ ของแซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักด้วยจ้ะ เหลืออันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงด้วยจ้ะ หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าเอ้ยน้องเหมยกินไม่หมด บางทีก็เหมยอาจจะเหลือให้พ่อแม่กินเนาะทุกคน แล้วก็น้องอะไรก็รอกินนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ให้ท่านชิมเนาะ ค่ะ จังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้เหมยลี่พาแซ่บด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ